เฮ้ยก๊อฟมึงมากินเลี้ยงแค่เนี้ย
เออ
มึงทำไมต้องพาคนสวนมาด้วยวะ
มึงจำไอ้บอยไม่ได้เหรอไอ้บอยเพื่อนเราไง
ไอเอ็มอะมึงทำอะไรอยู่วะตอนเนี้ย
ตอนเนี้ยธุรกิจกัญชามันมาแรงเว้ยกูเปิดฟาร์มกัญชา หนึ่งพัน ไร่
สุดยอด เฮ้ยแล้ว มึงอะ
ช่วงนี้กูตกงานว่ะ
ไอ้เหี้ยตกงานเหรอ
เฮ้ยไอ้บอย บอย ถึงแล้ว เฮ้ยบอยนี่หว่า เฮ้ยบอย บอย เป็นไงวะไม่ได้เจอตั้งนานสบายดี
นิดนึงว่ะ
เฮ้ยไอ้พวกนั้นมันอยู่ข้างในนั้นกันหมดเลยเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังข้างในเลยเว้ยเฮ้ยดีใจได้เจอ
วันนี้ยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่วะ
เฮ้ยน่าไม่ต้องคิดไม่สะดวกอะไรแล้วไปไปกินข้าวด้วยกัน
ได้
เว้ย โอ้ดีใจเว้ย
นานจะเจอกันที
แจ๋วเลย
เฮ้ย
อ้าว
เอ้า ตายยากจังวะ
เฮ้ยเจอกันนาน
หวัดดีเว้ยเพื่อนเออ
เฮ้ยก๊อฟมึงมากินเลี้ยงแค่เนี้ย มึงทำไมต้องพาคนสวนมาด้วยวะ
มึงจำไอ้บอยไม่ได้เหรอไอ้บอยเพื่อนเราไง
แล้วทำไมมึงแต่งตัวอย่างนี้วะไม่ให้เกียรติสถานที่บ้างเลยเหรอวะ
อะไรไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจนั่งเพื่อน
เฮ้ยก๊อฟนั่งก๊อฟนั่งเร็วเร็ว
นั่งนั่งนั่ง
ชนชนชน
เฮ้ยเพื่อนไม่ได้เจอกันนานว่ะแต่ละคนทำอะไรวะ ไอ้อาร์มมึงทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
กูเปิดร้านตัดผมเว้ยตอนเนี้ยหนีไปเปิดสาขาที่ออสเตรเลียนะเว้ย
อุ้ย
อุ้ยไม่ธรรมดาว่ะ
เที่ยวด้วยนะวะ
ได้ได้ได้
ไปด้วยกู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 ไปด้วย
ไอเอ็มอะมึงทำอะไรอยู่วะตอนเนี้ย
ตอนเนี้ยธุรกิจกัญชามันมาแรงเว้ยกูเปิดฟาร์มกัญชา หนึ่งพัน ไร่
สุดยอด ไอ้บอสอะ
ตอนนี้เว้ยที่กูมาเชียงใหม่รอบนี้นะเพราะกูจะมาเปิดสาขาสาขาสุดท้ายของคาราโอเกะที่กูดูทั้งทั่วประเทศเลยเว้ย
โอ้โห
เดี๋ยวคืนนี้ไปกันเดี๋ยวกูจัดเด็กแจ่มๆให้เลย
เอาเว้ย เฮ้ยจัดให้หนักๆเลยไอ้ก๊อฟแล้วมึงอะ
ช่วงนี้ทำส่งออกว่ะตอนนี้คุยกับจีนมณฑลเหอหนานนี่กูจัดการเรียบร้อยหมด
โอ้ยยิ่งใหญ่
เฮ้ยฟาร์มกัญชากูส่งไปด้วยได้เหรอวะ
เดี๋ยวเอาขึ้นเรือกูเลย
โอ้ยยอดได้เรือว่ะ
เฮ้ยแล้ว มึงอะ
ช่วงนี้กูตกงานว่ะ
ไอ้เหี้ยตกงานเหรอ
เหม็นว่ะ
เฮ้ยเหม็นเลยวะ
เหม็นคนจนว่ะ เหม็นเว้ย
กินข้าวกินข้าวกัน ไม่ไปสนใจมัน
ไอ้พวกเรากินต่อไหม
เอาดิ
มันแต่มันจะเหม็นๆหน่อยนะ
เออพี่ เฮ้ยไอ้บอย กูว่านี่น่าจะเหมาะกับมึงว่ะ กินผักไปเถอะมึงกินเนื้อเป็นเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงพูดอะไรกับไอ้บอยอย่างนี้วะ เพื่อนกันนะเว้ยเฮ้ยมึงไม่ต้องสนใจกินไปกินไป
กินกิน
กิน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 
เฮ้ยอามขามึงอะขามึงอะ
ทำไมวะอะไรวะ
เดี๋ยวเปื้อนหรอกไปโดนชุดมันนะ
โอ้ยนั่งห่างหน่อยนั่งห่างหน่อย
หน่อยดิวะเหยียบหน่อยดิวะ
ไอ้บอย มึงลองยิ้มหน่อยดิวะ เฮ้ย ฟันแม่งเหมือนข้าวโพดเลยว่ะ
หมายถึงเรียงตัวสวยเลยใช่ไหม
ฟันมันเหลือง
ไอ้ฟันข้าวโพด
หยอกหยอกเพื่อนหยอกหยอกใจเย็นนั่งดีๆนั่งนั่งตรงตรงนั่งตรงอย่าไปพิงอย่าไปพิงอย่าไป
เฮ้ยทำไมวะ
เดี๋ยวแม่งความสกปรกจากเสื้อมึงอย่าไปติดเก้าอี้ของเขา
เหม็นความจนว่ะ เฮ้ยกูขอชนแก้วกับมึงหน่อยได้ป่าวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกมึงดูพวกมึงดู
เฮ้ยทำไมวะ
ดูมือมันดิไอ้นั่นมือหรือว่าแง่งขิงไอ้ แม่ง
โอ้แล้วดูเสื้อมึงดินี่เสื้อหรือผ้าเช็ดตีนวะ
โคตรจนเลยว่ะ
เฮ้ยไอ้บอย บอย เฮ้ยพวกมึง มึงพูดเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย นี่เพื่อนเรานะเว้ย มึงจำไม่ได้เหรอสมัยก่อนอ่ะ ไอ้บอยมันเคยช่วยอะไรไว้บ้างตอนเราเรียนด้วยกันอ่ะ แล้วตอนเนี้ยมันตกงานมึงเสือกไปทับถมมัน มึงรวยกันนั่งนี่เพื่อนเพื่อนมึงไม่ต้องสนใจ ถ้ามึงรวยกันนั้นอ่ะมึงแดกกันเองเลยแล้วมึงก็ไม่ต้องนับกูเป็นเพื่อนมึงด้วย กูไปแล้ว
ไอ้เหี้ยหรือว่าพวกเราพูดแรงไปวะ
กูว่านะแม่งที่ไอ้กอฟพูดตะกี้แม่งก็มีเหตุผลนะเว้ยตอนสมัยเราเรียนด้วยกันเนี่ยไอ้บอยมันช่วยเราโคตรเยอะเลยนะมึงจำได้ป่ะมึงจำได้ป่ะ
จำได้เว้ย ก่อนไอ้บอยแม่งช่วยพวกเราจริงนะ
งั้นไปดีกว่าปะพวกเราไป
เฮ้ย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 บอยบอย เป็นไรวะมึง เฮ้ยอย่าไปคิดมากเว้ยไอ้พวกนั้นแม่งมันก็ปากหมาอย่างนี้แหละแม่งเพื่อนกันมึงก็รู้นิสัยมันกันไม่มีอะไรหรอกเพื่อนกันเว้ยเฮ้ย
ผิดที่กูเองแหละกูจน
เฮ้ยมึงอย่าไปคิดมากจะจนจะรวยแม่งก็เพื่อนกันหมดกูกับมึงก็เพื่อนกันมามึงก็ช่วยกูมาเยอะ
กูไม่คู่ควร กับพวกมึงจริงๆว่ะ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอามึงอย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวแม่งไอ้พวกนี้เดี๋ยวมันก็ดีกันเองแหละเดี๋ยวมันก็มาอ่ะนั่นไงมาละ
เฮ้ยบอย
บอย บอยเว้ย
กูขอโทษนะเว้ยที่เมื่อกี้กูพูดไม่ดีกับมึงอ่ะ
กูก็ขอโทษเหมือนกันว่ะแม่งเหี้ยกูแม่งเกินเบอร์ไปว่ะที่มึงแกล้งมึงอีกแกนะ
กูขอโทษด้วยเพื่อน
กูขอโทษจริงบอยกูพูดแรงไปหน่อยว่ะขอโทษด้วยเพื่อน
เพื่อนกันทั้งนั้นมึงอย่าโกรธนะอ่ะเราแม่งจับมือกันยังไงก็เพื่อนกันอ้าวมา
เอา รักเหมือนเดิมรักเหมือนเดิม หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น